สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูออยจะมาสรุปเรื่องกะทะลีตานีให้นักเรียนฟังนะครับ เพราะว่าในชั่วโมงที่แล้วนักเรียนบางคนไม่ได้ดูไม่ได้อ่านนะครับ เพราะว่าชั่วโมงที่แล้วคุณครูไม่ได้ อ่าไม่ได้ ไม่ได้ทำการ อัดเสียงลงไปนะครับ ให้นักเรียนอ่านเองสรุปเองนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้อ่านไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูให้ดูคลิปนี้ คุณครูกำลังจะสรุปเนื้อหานะครับที่ที่เป็นเรื่องของกะทะลีตานีให้ฟัง แล้วก็นักเรียนจะได้นำไปตอบคำถามในแบบฝึกหัดที่สี่ได้นะครับอ่ะครูได้สรุปมาแล้วนะครับ ได้สรุปมาแล้ว ว่าเรื่องมันเป็นยังไงให้นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูนะครับ นักเรียนถึงจะ ตอบคำถามได้ นักเรียนห้ามกอเด็ดขาดเลยนะ ถ้าขาดไปหนึ่งตอนนักเรียนจะไม่สามารถตอบคำถามได้ครบทุกข้อนะครับอ่ามาดูกันดีกว่า เรื่องกัทลีตานีมันมีอยู่ว่า ฟังดีๆนะครับ บทเรียนนี้กล่าวถึงเด็กหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า กล้วยหอม อ่ารู้จักไหมครับ กล้วยหอมเนี่ย ชื่อจริงของเธอชื่อเด็กหญิงกะทลีวงบ้านกล้วยนะครับ เด็กหญิงคนนี้เข้าไปพัวพันกับเรื่องของต้นกล้วยตานีที่ชวนสยองดังนี้อ่ะไปดูกันดีกว่านะครับ คืนวันหนึ่งในขณะที่ทุกคนในบ้านของกล้วยหอมเนี่ย กำลังหลับสนิทกำลังหลับกันอยู่เลยนะครับ มีรถกระบะอยู่คันหนึ่งแล่นผ่านหน้าบ้าน นะครับ แล้วมีสิ่งหนึ่งนะครับหล่นลงมาจากรถ พอรถวิ่งหายลับไป สิ่งนั้นก็ลุกขึ้นโบกสะบัดอะไรบางอย่าง เหมือนไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะครับ แต่พอมีลำแสงสีนวลส่องเป็นเข้าทางป่าลึก เจ้าสิ่งนั้นก็เคลื่อนตัวทันที หมายถึงว่าเวลาล่วงลงมาแล้วนะครับ ก็กลิ้งเหมือนเขากลิ้งตัวเองไปให้มันพ้นจาก บนถนนนะครับ เพื่อพ้นจากอันตรายนะ รุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ รุ่งเช้าตรู่หอมกับพ่อนะครับเจ้าหอมกับพ่อเนี่ย และแม่ออกไปใส่บาตรกรวดน้ำเป็นปกตินะครับ หอมจะเอาน้ำที่กรวดน้ำเนี่ยไปรดที่ต้นมะขามนะที่ริมรั้ว ระหว่างทาง เธอก็ได้พบต้นกล้วยต้นหนึ่ง มีริ้วรอยบอบช้ำอ่านะครับ ใบขาดรุ่งริ่งพิงอยู่ที่รั้วหอมจึงเอาน้ำนั้นทำไมครับ รดที่โคนต้นกล้วยก่อนจะหันไปเรียกพ่อกับแม่ให้มาดู นะครับ หอมจึงไม่ทันเห็นว่าต้นกล้วยนั้นเนี่ยดูดซับน้ำ หายเข้าไปในลำต้น ก้านใบไหวสั่นระริกเหมือนคนที่กำลังกระหายน้ำแล้วได้ดื่มน้ำจนอิ่ม นะครับอันนี้คือเหตุการณ์แรกพ่ออพอพ่อกับแม่มาเห็นต้นกล้วย พ่อก็บอกว่ามันคือกล้วยตานี แล้วเย็นวันนั้นทั้งสองพ่อลูกก็เลยช่วยกันขุดหลุมปลูก ครับกล้วยแล้วรดน้ำจนชุ่มหอมบอกกับพ่อว่าเธอจะดูแล กล้วย ตานีต้นนี้ให้เป็นกล้วยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เมื่อเวลาผ่านไปไม่ถึงเดือนครับนักเรียน กล้วยตานีต้นนี้ก็แข็งแรงขึ้นมาเลยนะครับเติบโตอย่างรวดเร็วลำต้นอวบใหญ่ไม่มีริ้วรอยบอบช้ำลงเหมือ ลงหลงเหลือให้เห็นเลยแต่กาบกล้วย แต่ละกาบมีเส้นสีแดงเข้มขนาดเท่า หัวแม่มือก็คือนิ้วโป้งของเรานะครับเท่านี้เลยนะ ปรากฏตั้งแต่ปลายจนถึงโคลน นะแสดงว่าอุดมสมบูรณ์นะครับแสดงว่าอุดมสมบูรณ์หอมรู้สึก สบายใจอย่างประหลาด เมื่ออยู่ใกล้ต้นกล้วยเธอจะร้องเพลงและพูดคุยให้เพื่อนกล้วยฟังแทบทุกวัน บางครั้งหอมรู้สึกว่ามีใบตองเนี่ย ใบกล้วยนะครับใบตองเรียกว่าใบกล้วยนะครับมาลูบหน้าหรือกลางหลังนี่มีใบนะครับลงมาลูบหน้าหรือกลางหลังเวลาอยู่ด้วยนะครับบางครั้งก็หูแว่วได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะคิกคิก หอมไม่กลัวแถมยังคิดว่าวันหนึ่งถ้าต้นกล้วยต้นนี้พูดได้ หรือกลายเป็นเด็กผู้หญิง จะรับเป็นเพื่อนรักต่างภพไปเสียเลย นะครับจะเป็นไปได้ไหมครับอ่ะไปดูเช้าวันอาทิตย์ขณะที่หอมลงมาเก็บผักสวนครัวให้แม่ ก็มีเพื่อนชายหญิงกลุ่มใหญ่มาตะโกนเรียกที่หน้าบ้าน เพื่อขอดูต้นกล้วยว่าจะเหมือนกับ ที่หอมเคยเล่าให้ฟังหรือไม่เพื่อนบางคนเรียกหอมว่า หัวหอม นะน่ารักเชียวบ้างก็เรียกว่าบวบหอมแสดงว่าอวบใช่ไหมครับบางทีก็เรียกว่ากล้วยหอมนะครับหอมจึงวางตะกร้าไปหาเพื่อนๆพอเพื่อนๆกลับไปหมดแล้วหอมก็ไม่หยิบตะกร้าเธอรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยใบตองแล้วก็มีเสียงกระซิบบอกว่าเธอชื่ออะไรกันนี่ตานีอยากรู้ ต้นกล้วยพูดได้นักเรียนต้นตานีพูดได้นะ เสียงนั้นทำเอาต้นหอมยืนตัวแข็งไปชั่วขณะตกใจไหมถ้าเป็นนักเรียนตกใจไหมครับ แต่พอตั้งสติได้อสติได้หอมก็ถามว่า ตานีเป็นผีใช่ไหม ตานีตอบว่าไม่ใช่ผี แต่เป็นกล้วยพูดได้เท่านั้นเอง พอคุยกันจนรู้ชื่อของหอมแล้ว ตานีก็อุทานออกมาด้วยความดีใจแล้วสะบัด ไปอย่างมีความสุขสะบัดใบนะครับ ก็คือใบพัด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 ไปนะครับ พร้อม พร้อมบอกกับหอมว่า คืนพรุ่งนี้จันทร์เต็มดวง ให้หอมนำกระทง จากใบตองตานี แล้วใส่น้ำนำไปวางไว้กลางแจ้ง ตากแสงเดือน เช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เอากระทงน้ำนั้น มาให้ตานีแล้วหอมจะรู้เรื่องทั้งหมด อ่าหอมอยากรู้ไหมครับนักเรียน พอไปถึงเวลานัด หอมก็นำกระทงที่กล้วยตานีบอก ตานีบอกให้หมอหอมไม่ใช่หมอนะครับ ให้หอมทำจิตใจให้เป็นสมาธิ เอาน้ำในกระทง ล้างหน้า แล้วเอามาแตะที่ต้นตานีพร้อมหลับตา หอมก็ทำตามทันที ที่หอมเอามือแตะต้นกล้วย แสงสว่างพุ่งเข้าเต็มหน้า ตัวหอม ตัวหอมก็เลยลอยและลิ้วไปเลยนะครับ ทั้งๆที่จิตยังเป็นสมาธิอยู่นะ และรู้ตัวตลอดว่าตานีพาหอมมาที่บ้านของเธอ พอลืมตาขึ้น หอมจึงได้เห็นว่าตานีเป็นเด็ก หญิงแต่งตัวไทยโบราณนะครับ หน้าตาดีนะครับ ใส่เสื้อสีเขียวอ่อนนะครับ มีในรูปมีในหนังสือดูในหนังสือได้นะครับ โจงกระเบนสีเขียวเข้มนะ เธอจูงมือหอมให้เดินตามไป นะครับ หอมได้เห็นต้นกล้วยมากมายหลายพันเลย และกล้วยแต่ละชนิดก็ทำตัวเป็นอาหารแบบเดียวกันกับที่หอมเคยกินเช่น กล้วยไข่ ปอกเปลือกตัวเอง แล้วลงไปนอนในน้ำเชื่อม นักเรียนเหมือนเขาซ้อมตายไหม <laughs> เหมือนเขาซ้อมตายนะแบบเนี้ย พอได้ทีก็ลุกขึ้นไปนอนเป็นระเบียบในถาดอ่าซ้อมตัวเองนะครับ ฝ่ายกล้วยน้ำว้า ก็ฝานตัวเองเป็นชิ้นแล้วก็โดดลงไปชุบตัวในหม้อแป้งก่อนที่จะหย่อนตัวเองลงไปในกระทะที่มีน้ำมันเดือดพล่าน อันนี้เมนูอะไรที่นักเรียนเคยกิน กล้วยฉาบนะครับ อ่า ต่อไป กลายเป็นกล้วยแขกแสนอร่อยนะครับ อ๋อ กล้วยแขกที่ยังไม่ได้ฉาบนะครับ มันไม่แห้งนะเป็นแต่เป็นกล้วยที่เป็นฝานชิ้นๆ แล้วก็เอาไปใส่งาด้วยนะครับ หอมสงสัยจึงถามตานีว่าทำไมพวกกล้วยเหล่านี้ต้องทำแบบนี้ ตานีก็อธิบายฟังว่าพวกกล้วยเนี่ยต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์เนี่ยต้องการอะไรนะครับ ในตัวกล้วยนะ แล้วก็ จะใช้กล้วยเป็นอาหารแบบไหน เขาจะได้ทำให้ถูกนะครับ เมื่อฝึกตัวเองดีแล้ว เจ้าแม่กะทาลีก็จะส่งไปเกิดบนโลกผุดเป็นหน่อ นะครับ แล้วก็ออกลูก พอหมดหน้าที่ก็กลับมาในโลกกล้วยใหม่วงเวียนอยู่แบบนี้ นะครับ หอม นะครับ หอมไปที่ณแท่นใหญ่กลางป่ากล้วย เจ้าแม่กะทาลีนั่งเป็นสง่า เธอมีหน้าตาที่สวยมาก ห่มสบายสีเขียวอ่อน นักเรียน นุ่งผ้าสีเขียวแก่คล้องสร้อยทับทิมสีแดง สะพายเฉียงไหล่เหมือนเส้นสีแดงกับกล้วยสีเขียวไม่มีผิด พื้นด้านหลังมีบริเวณรายล้อมตานีน้อยและหอมพากันคลานเข้าไปกราบ เจ้าแม่ทักทายว่า เรารอเจ้ามานานแล้ว ต่อไปนี้พวกเราชาวกล้วยคงจะพ้นภัยเสียที เจ้าแม่ว่าเราได้ส่งตานีน้อยไปดูแลทุกสุขของกล้วยทั้งหมด แต่ถูกเจ้าหมอผีปันดำจับตัวไปได้ ถ้ามันสะกดให้ตานีน้อยอยู่ในอำนาจของมันเมื่อใด อาณาจักรกล้วยก็จะตกเป็นของมันทันทีนะครับ นั่นครูหาไม่เจอแล้วเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ต่อไปนะครับ กล้วยก็จะไม่ได้เกิดตามธรรมชาติอีกต่อไป และมันก็จะกลายเป็นเศรษฐีครองโลก เพราะถ้าใครอยากจะปลูกกล้วยก็ต้องไปจ่ายเงินให้กับมัน ก็คือเจ้าหมอผีนั่นเองนะครับ ต่อไป หอมก็เลยสงสัยอีก แล้วเจ้าแม่จะเป็นอันตรายยังไง แล้วหอมจะช่วยได้อย่างไรบ้าง เจ้าแม่จึงบอกว่าเส้นสีแดงที่กาบกล้วยคือเส้นสายใยที่โยงเจ้าแม่ตานีน้อยไปเป็นหนึ่งเดียว โชคดีที่ตานีน้อยรอดมาได้ สัญลักษณ์คือ ชื่อทุกชื่อต้องหมายถึงกล้วย และที่สำคัญก็คือ ชื่อกะทาลี หอมจะเป็นผู้ช่วยให้พวกกล้วยพ้นภัยได้ หอมรับปากเจ้าแม่ทันที เจ้าแม่จึงส่งม้วนเชือกกล้วยให้หอมแล้วบอกว่า ขณะนี้หมอผีปานดำรู้แล้วว่าตานีน้อยอยู่ที่ไหน หอมจงใช้เชือกเจ้ากล้วยนี้กำจัดอาถรรพ์ที่เกิดกับตานีน้อย และเจ้าแม่ยังบอกให้หอมกลับไปได้ และระวังตัวด้วย ได้มอบของพิเศษก็คือเชือกกล้วยตานีสีแดงนะครับ เพื่อไปปราบหมอผี ไม่ใช่ปราบหมอผีสิ ไปปราบมนต์ไปคลายมนต์หมอผีที่อยู่ที่กล้วยต้นตานีน้อยนะครับปออ่ะไปดูฉากต่อไป หอมหลับตาแล้วจับมือตานีน้อย ชั่วพริบตาเดียวหอมก็กลับมายืนในสวนที่ ข้างต้นกล้วยตานีต่อมาหอมสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงรถคันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าบ้าน หอมลุกขึ้นไปดูที่หน้าต่าง แต่ต้องหงายหลังลงนอนและหลับสนิทต่อ พอรุ่งเช้าปรากฏว่าทุกคนในหอมตื่นสายกันหมด ทุกคนในบ้านหอมนะครับ ตื่นสายกันหมด ไม่ทันใดใส่บาตร ไม่ทันได้ใส่บาตรทุก เช่นทุกวัน หอมฉุกใจนึกถึงนึกถึงตานีน้อยขึ้นมาได้ เธอก็เลยรีบเอาเชือกกล้วยที่ได้มาเนี่ยครับไปสวมที่ ไปสวนทันที ภาพที่หอมเห็นก็นั้นได้กลายเป็นสีเหลืองหักห้อยแสดงว่าโดนมนต์ของเจ้าหมอผีปานดำนั้นนะครับ หอมคิดว่าต้องเป็นฝีมือหมอผีปานดำแน่ๆที่มาทำร้ายตานีน้อย หอมเดินดูรอบๆต้นกล้วยก็ไม่ได้มีอะไรผิดสังเกต นอกจากการกลบดินใหม่ๆหอมใช้ไม้ค่อยๆคุ้ยดินออกที่ พบกับลูกศรสีดำขนาดเท่าไม้กลัดเสียบอยู่ที่โคนต้นกล้วย หอมจึงใช้เชือกกล้วยทำบ่วงมัดลูกศร ให้แน่นแล้วดึงออกดังจากนั้นก็วิ่งไปที่ครัวโยนมันไปลงเตาเตาไฟจนมอดหมดนะครับแล้วก็เอาน้ำมนต์เนี่ยไป ที่เอ่อไปเอาน้ำมนต์ที่ห้องพระนะครับไปรดที่โคนต้นโคนต้นตานี นะครับ กล้วย เอาไปรดเอาไปรดนะเอาเอาน้ำมนต์ไปรดที่ก็จากนั้นก็คือ เธอก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นนานไม่รู้เท่าไหร่มารู้อีกเดือนนึงมารู้อีกทีหนึ่งก็มีใบกล้วยเนี่ย อ่า มาระกลางหลังแล้วก็มีเสียงตานีพูดว่ากล้วยหอมจ๋ากล้วยตานีกลับมาแล้วจ้าขอบคุณเพื่อนรักมากนะจ๊ะที่ช่วยชีวิตหยุดร้องไห้ได้แล้วนะที่แรกก็เสียใจนะครับเสียใจว่าไม่คิดว่าต้นตานีเนี่ยจะกลับมาหรือว่าจะมีเพื่อนกลับมาหาอีกหรือเปล่าเพราะว่าสนิทกับตานีมากนะครับหอมเงยหน้าขึ้นเห็นต้นกล้วยกลับฟื้นมีชีวิตเหมือนเดิมเธอก็โอบกอดต้นกล้วยไว้แน่นจากนี้ไปพวกกล้วยปลอดภัยแล้วผู้ที่ใช้มนต์ดำทำร้ายผู้อื่นหากมนต์นั้น ทำอันตรายใครไม่ได้มันก็จะย้อนกลับไปทำร้ายของมันเองต่อไปนี้จะไม่มีพ่อหมอแม่หมอผีทำร้ายร้างเราได้อีกแล้วโลกนี้จะมีที่อยู่สำหรับคนที่คิดดีทำดีเท่านั้นนะครับนี่นะครับนักเรียนก็จะมีความคิดแฝงอยู่ในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ช่างที่ครูเอามาสอนให้นักเรียนดูหรืออยู่ที่ในหนังสือเรียนของเรานะครับจะมีเรื่องที่ทำให้นักเรียนนั้นเป็นแนวทางมีแนวคิดเป็นแนวทางในการปฏิบัติตัวได้อย่างชัดเจนนะครับไปในทางที่ดีนะครับในเรื่องของกล้วยตานีก็คือว่าจะมีคู่กรณีก็คือเป็นคนที่ไม่ดีก็คือหมอผีปานดำใช่ไหมครับที่กำลังจะทำลายต้นกล้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นอาณาจักรของเขาเองเป็นของตัวเองใครอยากจะได้กล้วยแบบนี้พันนี้ก็คือต้องไปซื้อกับเขานะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนคุณครูสรุปมาให้ฟังได้ขนาดนี้แล้วนะครับถ้านักเรียนอ่านก็จะหลายหน้ามากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสรุปคร่าวๆแล้วก็นักเรียนสามารถนำข้อมูลที่คุณครูพูดเนี่ยไปตอบคำถามนะครับไปตอบคำถามในสไลด์ต่อไปได้เลยนะครับไม่มีการผิดแน่นอนถ้านักเรียนตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นคลิปถึงปลายคลิปนะครับเพราะฉะนั้น นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยครับ